ใครจะคิดว่าชายคนหนึ่งที่มีทุกอย่างในชีวิต จะต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่ และวันหนึ่งเขาจะพบว่าเขามีลูกชายที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน การเจอกันของเขากับเด็กชายคนนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่ใครจะรู้ว่าเด็กคนนั้นมีความลับที่เขาไม่เคยคาดคิด ติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความช็อกในชีวิตของชายคนนี้ ที่จะทำให้คุณไม่อยากพลาดแม้แต่ตอนเดียว ใครคือผู้ที่ควบคุมชีวิตเขาอยู่จริง ๆ ห้ามพลาด ในห้องประชุมชั้นบนสุดของตึกกระจกสูงระฟ้า เสียงเครื่องปรับอากาศเบาๆผสานกับกลิ่นกาแฟร้อนที่ยังคุกรุ่น ชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูนั่งอยู่หัวโต๊ะด้วยท่าทางมั่นใจ เขาคือ CEO ผู้ก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีระดับพันล้าน วันนี้เขาเตรียมตัวรับผู้ซื้อคนใหม่ที่ลึกลับแต่ทรงอิทธิพล ผู้ชายคนนั้นซื้อหุ้นทั้งหมดภายในคืนเดียว เลขาสาวเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ เขามาแล้วค่ะท่าน CEO ชายหนุ่มพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจ แต่เมื่อประตูเปิดออก เด็กชายวัยเพียง5 ขวบในชุดสูทเล็กจิ๋วเดินเข้ามา ดวงตาเฉียบคมเกินวัยมองตรงมาที่เขาอย่างแน่วแน่ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากเหล่าผู้บริหารรอบโต๊ะ แต่เด็กคนนั้นไม่สนใจแม้แต่น้อย เขาเดินไปนั่งเก้าอี้ปลายโต๊ะอย่างมั่นใจ ฉันคือผู้ซื้อบริษัทของคุณ เสียงเด็กดังชัดเจนจนห้องทั้งห้องเงียบลงทันที CEO หัวเราะแห้งๆคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น คุณพ่อคุณแม่ของหนูอยู่ไหนครับ เด็กชายยกเอกสารขึ้นมาวางตรงหน้า เป็นเอกสารการโอนกรรมสิทธิ์ บริษัทลงนามครบถ้วน พร้อมลายเซ็นของบอร์ดบริหารทั้งหมด ชายวัยกลางคนเริ่มรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว มือนั้นสั่นเล็กน้อยขณะหยิบเอกสารขึ้นดู ชื่อผู้ซื้อคือทีพิชยอารันกร ดวงตาของเขาเบิกกว้างทันที นั่นคือชื่อกลางของเขาเอง และชื่อสกุลของหญิงสาวคนหนึ่ง ความทรงจำผุดขึ้นมาในหัวราวคลื่นกระแทก ค่ำคืนนั้น งานเลี้ยงบริษัทเมื่อ6 ปีก่อน หญิงสาวแปลกหน้าที่เขาไม่เคยถามชื่อเต็มของเธอ คุณแม่ผมบอกว่า ถ้าผมโตพอจะเข้าใจโลกนี้ ให้มาซื้อคืนทุกอย่างที่คุณเอาไปจากเธอ น้ำเสียงของเด็กชายเยือกเย็นเกินกว่าจะมาจากเด็กทั่วไป ในขณะที่แววตานั้นสะท้อนภาพความเจ็บปวดของใครบางคน CEO นั่งนิ่งงัน ห้องประชุมที่เคยเป็นอาณาจักรของเขา บัดนี้กลับรู้สึกเย็นเยียบราวกับมีบางอย่างปล้นเอาวิญญาณเขาไป เสียงนาฬิกาเดินช้าอย่างผิดปกติ เหงื่อเย็นซึมที่ขมับ เขาพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เด็กชายลุกขึ้น ยื่นมือเล็กๆออกไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ พ่อ มือของเขาสั่นเกินกว่าจะจับตอบ ดวงตาเบิกกว้างไม่ใช่เพราะตกใจ แต่เพราะเขาเห็นแววตาคู่นั้น แววตาเดียวกับหญิงสาวในคืนนั้น มันคือสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความตั้งใจแน่วแน่ แม่ผมไม่ต้องการเงินของคุณ เธอต้องการให้ผมรู้ว่า เราไม่ใช่ความผิดพลาดของใคร เด็กชายพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่ทุกคำมันกรีดลงกลางหัวใจของเขา เขานั่งตัวแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ขอบตาร้อนเผาความรู้สึกผิดตีตื้นขึ้นมาทุกวินาที เสียงฝีเท้าของเด็กชายเดินออกจากห้อง ทิ้งไว้เพียงกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่คล้ายกับกลิ่นของเธอ ภาพความทรงจำซ้อนทับขึ้นมา รอยยิ้มของหญิงสาวในคืนนั้น มือที่เคยจับเขาไว้แน่น เสียงหัวเราะที่เขาเคยคิดว่าจะลืมไปแล้ว เขารีบลุกขึ้น ก้าวเร็วๆไปยังหน้าต่างห้องประชุม มองลงไปเบื้องล่าง ร่างเล็กๆของเด็กชายเดินเคียงข้างหญิงสาวในชุดสีเทา แม้เธอจะสวมแว่นดำแต่เขาจำเสี้ยวหน้านั้นได้ทันที หัวใจเขาเต้นแรง เสียงในอกดังก้องเหมือนกลองรบ เขาเคยเป็นทุกอย่างในโลกของตัวเอง แต่ตอนนี้เขาไม่แน่ใจอีกแล้วว่าเขาเหลืออะไรอยู่บ้าง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นบนโต๊ะประชุม หน้าจอขึ้นชื่อของรองประธานบริษัท เขาไม่สนใจแม้แต่น้อย ดวงตาของเขายังจับจ้องไปที่หญิงสาวคนนั้น ที่ไม่แม้แต่จะมองขึ้นมาที่เขาเลย มือของเขากำแน่น ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเจ็บ เจ็บในแบบที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เจ็บที่ไม่ได้มาจากการสูญเสียบริษัท แต่เป็นการสูญเสียคนสองคน ที่เขาไม่เคยได้ครอบครองเลยจริงๆ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นดังที เขาเปิดประตูห้องประชุมเดินเร็วๆออกไปโดยไม่หันกลับ พนักงานในทางเดินต่างชะงัก พวกเขาไม่เคยเห็นสีหน้าแบบนี้จากเขามาก่อน สีหน้าของชายที่เพิ่งรู้ว่า เขาไม่เคยรู้จักคำว่าพ่ายแพ้อย่างแท้จริง ลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่าง ประตูกระจกอัตโนมัติเปิดออก ลมเย็นจากภายนอกปะทะหน้าเขาเต็มแรง เขากวาดสายตาไปรอบๆ มองหาภาพของแม่ลูกที่เพิ่งเดินจากไปเมื่อครู่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่มีแม้แต่เงา หัวใจเขาจมดิ่ง ขาเริ่มอ่อนแรงราวกับจะล้มทั้งยืน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์เลขา แต่กลับชะงัก ไม่รู้จะพูดว่าอะไร ช่วยหาข้อมูลของเด็กชายทีพิชยะอารันกร น้ำเสียงของเขาสั่นน้อยๆแม้จะพยายามเก็บอารมณ์ และหาผู้หญิงที่เคยทำงานแผนกบัญชีเมื่อ6 ปีก่อน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงลังเล ค่ะ แต่เธอลาออกไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาไม่มีข้อมูลติดต่อเหลืออยู่เลย เขากำโทรศัพท์แน่นขึ้น ราวกับมันคือสิ่งเดียวที่ยึดเขาไว้กับความจริง ภาพใบหน้าเล็กๆของเด็กคนนั้นยังคงชัดเจน คำพูดของเขายังสะท้อนก้องในหัว พ่อ เขาเคยคิดว่าคำนี้คือเกียรติยศ แต่วันนี้มันกลายเป็นคำที่หนักที่สุดที่เขาเคยได้ยินในชีวิต มือของเขาเลื่อนไปที่กระเป๋าเสื้อใน หยิบกล่องกำมะหยี่สีดำเล็กๆขึ้นมา ของสิ่งเดียวที่เขาเก็บไว้จากคืนนั้น ภายในกล่องมีต่างหูเล็กๆเพียงข้างเดียว เป็นของผู้หญิงที่เขาไม่คิดว่าจะได้เจออีก แต่ตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยเสียเธอไป เพราะเขาไม่เคยมีเธอเลยตั้งแต่แรกเขายืนอยู่กลางลานหน้าตึก ผู้คนเดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครสนใจชายในชุดสูทราคาแพง ที่ยืนกำต่างหูเล็กๆไว้แน่นในมือ เสียงเมืองรอบตัวจมหายไป เหลือเพียงเสียงในหัวเขา ความคิดที่ไม่หยุดตอกย้ำ ถ้าฉันไม่ปล่อยให้เธอเดินออกจากห้องในคืนนั้น ถ้าฉันถามชื่อเธอ ถ้าฉันใส่ใจสักนิด เขาหลับตาแน่น รู้สึกถึงแรงลมที่พัดเอาความว่างเปล่าเข้ามาในอก มือถือในมือสั่นขึ้นอีกครั้ง เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เขาลังเล ก่อนจะกดรับสายด้วยมือสั่นๆ คุณคือ คุณทัศน์ใช่ไหมคะ เสียงผู้หญิงปลายสายฟังดูอ่อนโยนแต่ชัดเจน เขาเงียบ หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ฉันชื่อแพรวา เขาแทบลืมหายใจ ชื่อที่เขาไม่เคยได้รู้ในวันนั้น แต่กลับตามหลอกหลอนเขามาตลอด6 ปี ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า ลูกชายของเราฉลาดแข็งแรง และไม่ต้องการอะไรจากคุณเลย เสียงเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ชัดเจนพอจะกรีดลงกลางหัวใจเขาอีกครั้ง สิ่งเดียวที่ฉันอยากให้เขาได้รู้ คือว่าเขามาจากความกล้าหาญไม่ใช่ความผิดพลาด น้ำตาไหลรินลงข้างแก้มเขาโดยไม่รู้ตัว ครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขารู้สึกว่า ตัวเองอ่อนแอกว่าที่เคยเป็น แพรวา เสียงเขาเบาราวกับกระซิบกับความทรงจำ ฉัน แต่ปลายสายตัดไปแล้ว เหลือเพียงเสียงสัญญาณว่างเปล่าที่ดังอยู่ในใจเขา เขายืนอยู่อย่างนั้น กลางฝูงชนที่ไม่เคยเห็นเขาเลยจริงๆ ในโลกที่เขาเคยครอบครองทุกอย่าง แต่วันนี้ แม้แต่โอกาสที่จะเอ่ยคำขอโทษ เขายังไม่มีสิทธิ์ได้รับเลยด้วยซ้ำเขากดโทรศัพท์แน่นในมือ ความเงียบซัดใส่เขาราวกับคลื่นทะเลกลางพายุ ทุกอย่างที่เขาเคยภาคภูมิใจ ชื่อเสียง อำนาจ เงินตรา กลับไม่สามารถซื้อเวลาในอดีตคืนมาได้แม้แต่วินาทีเดียว เขายกมือลูบหน้า รู้สึกได้ถึงความเหนียวของน้ำตาที่เกาะแก้ม มันไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะความจริงกำลังลงโทษเขาอย่างเงียบงัน เขาก้าวเดินออกจากลาน แต่ละก้าวหนักราวกับมีพันปอนด์ถ่วงอยู่ที่ข้อเท้า หัวใจเขาอ่อนแรง ข้างหน้าคือรถหรูคันประจำที่จอดรอ แต่วันนี้เขาไม่ต้องการไปที่ไหนอีกเลย เขาเปิดประตู นั่งลงช้าๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพสะท้อนบนกระจกเผยให้เห็นใบหน้าที่เขาแทบจำไม่ได้ ชายคนหนึ่งที่เคยเชื่อว่าโลกหมุนตามคำสั่งของเขา แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถแม้แต่จะหยุดใครบางคนไว้ในชีวิตได้เลย เสียงคนขับถามปลายทาง เขานิ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ โรงเรียนเด็กเล็กที่ดีที่สุดในเมือง เสียงเครื่องยนต์เริ่มดังขึ้น รถเคลื่อนตัวออกจากลาน เขายังคงมองออกไปเงียบๆ ในมือเขายังคงกำต่างหูเล็กๆไว้แน่น ราวกับมันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ยืนยันว่าเขาเคยมีเธออยู่จริง แม้เพียงแค่ชั่วครู่เดียวเท่านั้นรถแล่นผ่านถนนใหญ่ แสงแดดยามบ่ายสะท้อนเข้ากระจก สาดลงบนมือของเขาที่กำต่างหูเอาไว้แน่น เขาเงียบ แต่ภายในเต็มไปด้วยคำถาม เขาจะเริ่มยังไง เขาควรพูดว่าอะไร เขาจะมองตาเด็กคนนั้นได้อย่างไร หลังจากที่เขาไม่เคยอยู่ในชีวิตของเขาเลยแม้แต่นาทีเดียว รถชะลอลงหน้าโรงเรียนอนุบาลหรูใจกลางเมือง ประตูรั้วสีขาวล้อมรอบสนามหญ้าเขียวสด เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นดังลอดออกมา เขามองผ่านรั้ว แล้วสายตาก็หยุดอยู่ที่เด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายในชุดนักเรียนเรียบร้อยเกินวัยกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ สีหน้าแน่วแน่เหมือนวันนั้น แต่แววตากลับดูเศร้ากว่าเดิมเล็กน้อย เขารู้ทันทีว่าเด็กคนนั้นรู้ว่าเขามา แม้จะยังไม่หันมามอง หัวใจเขาเต้นแรง มือเริ่มสั่น เขาผลักประตูรถออกเบาๆ ขาก้าวช้าๆไปที่รั้วโรงเรียน เขายืนอยู่นอกประตู ไม่กล้าเรียกชื่อของเด็กคนนั้น ไม่กล้าทำให้ใครรู้ว่าเขาคือใคร และทีเงยหน้าขึ้น มองตรงมาที่เขา สองสายตาประสานกันกลางลานกว้าง ไม่มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความจริงที่ปะทะกันโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว เขาอยากเดินเข้าไป อยากเอ่ยคำว่าขอโทษ แต่เด็กคนนั้นกลับทำสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเลยแม้แต่น้อย ทีลุกขึ้น เดินช้าๆมาหาเขา จนมาหยุดอยู่ตรงรั้ว ไม่มีคำพูดใดจากเด็กชาย มีเพียงมือเล็กๆที่ยื่นออกมา เปิดฝ่ามือขึ้นราวกับขอรับบางอย่าง เขาชะงัก ก่อนจะค่อยๆยื่นต่างหูในมือวางลงบนนั้น มือของทีปิดกำมันเบาๆ จากนั้น เด็กชายก็หันหลัง เดินกลับไปที่ใต้ต้นไม้ โดยไม่พูดอะไรเลย เขายืนนิ่ง มองแผ่นหลังเล็กๆนั้นหายลับไปหลังสนามหญ้า รู้ดีว่า บางสิ่งอาจจะยังให้อภัยได้ แต่บางสิ่งอาจไม่มีวันย้อนคืนมาอีกเลย เขายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงรั้ว ลมหายใจติดขัดในอก ความเงียบรอบตัวชัดเจนจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ในมือของเขาไม่มีต่างหูอีกต่อไป เหลือเพียงความว่างเปล่า และน้ำหนักของความผิด เขาหันไปมองรถที่จอดรอเขาอยู่เหมือนทุกครั้ง แต่วันนี้ไม่มีที่ไหนให้กลับไปอีกแล้ว เขาไม่อยากกลับไปที่ตึกนั้น ที่ซึ่งทุกคนเคยเงยหน้ามองเขา เพียงเพราะอำนาจที่เขาถืออยู่ เขาเดินช้าๆไปนั่งบนม้านั่งหินใกล้รั้ว แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ ตกกระทบใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้าของเขา เขาเคยมีทุกอย่าง แต่ในวันนี้ เขาไม่แน่ใจว่าเคยเป็นใครจริงๆหรือไม่ เสียงเด็กรอบข้างยังคงดังอยู่ แต่เขาไม่ได้ยินคำพูด ได้ยินเพียงเสียงในหัวของตัวเอง พ่อ เสียงคำนี้ยังคงก้อง แต่ไม่ใช่เพราะความสุข มันคือรอยแผล รอยแผลจากเด็กชายคนหนึ่ง ที่เลือกจะไม่เรียกร้องอะไรเลย แม้จะมีสิทธิ์ทุกอย่าง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง มือสั่นเล็กน้อย เข้าไปที่รายชื่อ กดค้นหาคำว่าแพรวา แต่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย เขารู้ดีว่าเธอไม่ต้องการให้เขาเจอ ไม่ต้องการให้เขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกเธออีก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่พยายาม เขากดเปิดแอปบันทึกเสียง พูดเพียงเบาๆ ขีถ้าลูกได้ฟังสิ่งนี้ในวันหนึ่ง รู้ไว้นะว่า พ่อไม่ได้ขอโอกาสเพื่อเป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบ พ่อแค่อยากได้โอกาสที่จะเริ่มต้นเป็นพ่อ ช้าไปหน่อย แต่พ่อยังอยากเริ่ม เขากดหยุด บันทึกไว้ในเครื่อง แม้ไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครฟังได้หรือไม่ เขาหลับตาลง ปล่อยให้แสงแดดอุ่นๆสาดเข้ามาอีกครั้ง แต่ในใจเขาไม่มีความอุ่นเลยแม้แต่น้อยเขานั่งอยู่ตรงนั้น เงียบและสงบ แม้รอบตัวจะมีเสียงชีวิตเต็มไปหมด แต่ทุกอย่างกลับเหมือนอยู่ในมิติอื่น มิติที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาอยู่ในนั้น เสียงการพูดคุยของเด็กๆกลายเป็นเสียงเบาๆ เหมือนเสียงที่สะท้อนจากระยะทางไกล เขายังคงจับโทรศัพท์ในมือ คิดไม่ตกว่าเขาควรทำอย่างไรต่อไป เขารู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบลงแค่ที่นี่ แต่เขาจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ เขาลุกขึ้นจากม้านั่ง มองไปที่สนามหญ้า ที่เด็กๆยังคงวิ่งเล่นอย่างไร้กังวล ในขณะที่เขายืนอยู่ในโลกที่ไม่มีทางกลับไป เขาหันไปมองรั้วโรงเรียน ภาพของทียังคงติดตาเขา ภาพของเด็กชายที่ไม่ต้องการอะไรจากเขาเลย ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการขอโทษ แต่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เขาก้าวไปที่ประตูโรงเรียน หยุดนิ่งที่หน้าประตู เขารู้ว่าเขาคงไม่สามารถกลับไปเป็นอดีตได้ แต่เขาต้องเริ่มจากการที่กล้าพูดคำที่ยังไม่เคยพูดมาก่อน เขากดโทรศัพท์อีกครั้ง ครั้งนี้คือการโทรหาคนที่เขาหวังว่าจะยังมีโอกาสได้พบ แพรวาเขาเอ่ยชื่อของเธอออกไปเบาๆ ปลายสายเงียบไป แต่แล้วก็มีเสียงตอบกลับ คุณทัศน์เขาหลับตาลงอีกครั้ง เพียงแค่เสียงนั้น มันทำให้หัวใจเขากลับเต้นเป็นจังหวะที่คุ้นเคย เขากำลังจะเริ่มอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่กับเธอ แต่กับตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ แม้จะช้าไป แต่เขาจะทำให้ดีที่สุดสำหรับเขา และสำหรับทีเขายืนอยู่หน้าประตูโรงเรียน โทรศัพท์ในมือสั่นเล็กน้อย แต่เขาไม่สามารถกดวางสายได้ เสียงแพรวาดังขึ้นอีกครั้ง คุณทัศน์ทำไมถึงอยากติดต่อฉันตอนนี้ เขากลืนน้ำลาย คำพูดที่เตรียมไว้เงียบหายไปในอากาศ ผมแค่อยากรู้ว่าเขาโอเคไหม เสียงเขาสั่น ไม่ใช่แค่เพราะความรู้สึกที่กดทับอยู่ในใจ แต่เพราะเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรสักอย่าง ทีไม่เคยขออะไรจากคุณ แต่เขามีสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ เสียงแพรวาค่อยๆแผ่วลง เหมือนเธอกำลังคิดคำพูดให้รอบคอบ เขาหัวใจเต้นเร็วขึ้น อะไรครับ เธอเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหนักแน่น เขาต้องการให้คุณเป็นพ่อ คำพูดนั้นเหมือนลูกธนูที่พุ่งตรงไปที่กลางใจของเขา เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายใจไม่ออก เขามองไปที่สนามหญ้าภายในโรงเรียน เด็กๆยังคงเล่นกันอย่างไร้กังวล และทียังคงอยู่ที่นั่น เขาไม่สามารถละสายตาจากเด็กคนนั้นได้ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในเวลาเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหวัง ผมขอโทษ เขาพูดออกมาเบาๆ คำขอโทษที่เขาไม่เคยพูดกับใครมาก่อน แพรว่าหายใจเข้าลึก ไม่ต้องขอโทษ แค่ทำให้ดีขึ้นก็พอ เสียงของเธอดูมั่นคง แต่มันก็สะท้อนในหัวเขาอย่างเจ็บปวด เขาหันหลังกลับไปที่รถ ร่างกายเขาหนักเหมือนมีสิ่งบางอย่างบีบคั้นอยู่ในอก แต่เขารู้ว่าตอนนี้ เขาต้องทำให้มันถูกต้อง เมื่อเขาเปิดประตูรถและนั่งลง ความรู้สึกของการเริ่มต้นใหม่ยังคงอยู่ในใจ เขาจับพวงมาลัยไว้แน่น ตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อที เพื่อเด็กที่เขาเพิ่งรู้จักในวันนี้ เพื่อเด็กที่เรียกเขาว่าพ่อแม่ จะไม่เคยมีเขาในชีวิตมาก่อนเขาหมุนพวงมาลัย รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากโรงเรียน ท่ามกลางการจราจรที่คับคั่ง เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ภาพของทียังคงติดอยู่ในใจเขา เขารู้ดีว่าเส้นทางนี้จะไม่ง่าย แต่เขาก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะพยายามทำสิ่งที่เขาเคยหลีกเลี่ยง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากแพรวา อย่าเสียเวลา ไปพบเขาเถอะ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา อ่านข้อความนั้นและรู้สึกเหมือนถูกกระตุ้นด้วยคำพูดนั้น เขากำลังจะไปพบเด็กชายคนหนึ่ง ที่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขา แต่ในวันนี้ เขากลับรู้สึกว่ามันเป็นการเรียกร้องจากหัวใจของเขาเอง เขาขับรถไปตามถนน ใจจดจ่อกับภาพของทีที่กำลังรออยู่ที่โรงเรียน ภาพของเด็กชายที่ดูเป็นผู้ใหญ่เกินวัย ที่ดูเหมือนจะรู้ดีว่าโลกใบนี้ไม่เคยยุติธรรมกับเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาอยากไปให้ถึงมากที่สุดคือคำถามหนึ่ง เขาสามารถเป็นพ่อของทีได้ไหม เขาสามารถให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาได้หรือไม่ เขาพร้อมที่จะเดินเคียงข้างเขาตลอดไปหรือเปล่า เขาหยุดที่สัญญาณไฟจราจร มองไปรอบๆ แล้วสายตาก็ไปหยุดที่กระจกมองหลัง เขารู้สึกถึงความผิดที่ยังฝังลึกในใจ ไฟเขียวส่องไปข้างหน้า เขาขับต่อไป แต่ความรู้สึกของการเดินทางครั้งนี้ มันแตกต่างจากการเดินทางทุกครั้งที่เขาเคยทำ มันเป็นการเดินทางของการเยียวยา การเรียนรู้ที่จะรัก และการเรียนรู้ที่จะเป็นพ่อเขาขับรถไปเรื่อยๆ แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่คิดถึงการพบเจอกับที ทุกๆก้าวที่เขาขับผ่านไปมันเหมือนกับการย้ำเตือนว่า เขากำลังจะเผชิญหน้ากับอดีตที่เคยหลบหนี เขาคิดถึงคำพูดของแพรวา อย่าเสียเวลา ไปพบเขาเถอะ มันเหมือนเป็นคำกระตุ้นให้เขารู้ว่าไม่มีเวลาให้เสียไปอีกแล้ว เขาต้องทำตอนนี้หรืออาจจะไม่มีโอกาสอีก ถึงแม้เขาจะไม่เคยรู้จักทีมาก่อน แต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่า ตอนนี้ทีคือส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เขาเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบที่เขาต้องทำให้ถูกต้อง เมื่อเขามาถึงโรงเรียน เขาจอดรถไว้ที่ลานจอดหน้าโรงเรียน แล้วเดินไปที่ประตูใหญ่ ใจเขาเต้นระรัวทุกก้าว เขากลัวที่จะเข้าไป กลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวว่าจะไม่สามารถเป็นพ่อที่ดีได้ เขาหยุดยืนตรงหน้าประตู หายใจเข้าลึก ก่อนจะผลักประตูเข้าไป เสียงดังของเด็กๆยังแว่วมา แต่ความเงียบที่ปกคลุมใจเขาอยู่ตอนนี้ มันหนักกว่าทุกเสียงที่ดังออกมา เขามองไปรอบๆ เด็กๆหลายคนยังวิ่งเล่นอยู่ที่สนาม แต่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ที เด็กชายยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มือกำหนังสือเล่มเล็กๆไว้แน่น สายตาของเขาดูสงบ เหมือนจะรู้ว่าใครมา ทียิ้มเล็กน้อย แต่ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนรออยู่ที่นั่น เขาก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจของเขากำลังเต้นเร็วขึ้น และในที่สุด เขาหยุดอยู่ตรงหน้าที สวัสดีครับ เขาพูดเสียงเบา ทีมองเขาตรงๆ แววตาของเด็กชายไม่แสดงความตกใจ ไม่มีคำถาม มีแค่การยอมรับอย่างเงียบๆ เขาก้มลงไปที่ระดับสายตาของที ผมอยากขอโทษ เขาพูดด้วยความจริงใจ ทียิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ คำตอบที่เรียบง่าย แต่กลับทำให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่มีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ และสิ่งนั้นคือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ ผมอยากเป็นพ่อคุณเขาพูดออกไป ทีมองเขาอีกครั้ง แล้วเอื้อมมือออกมา จับมือเขาเบาๆ ได้ครับทีพูดเสียงเบาแต่มั่นคง ตอนนี้เขารู้แล้ว ว่าเขาไม่ต้องการอะไรจากชีวิตอีกแล้ว นอกจากโอกาสที่จะเป็นพ่อ และทำให้ทุกอย่างที่เขาทำในอดีตกลายเป็นบทเรียน และในวันนี้ เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับที อย่างช้าๆ อย่างมั่นคง เพื่อทำสิ่งที่ถูกต้องเขาจับมือของทีไว้แน่น ความอบอุ่นจากมือเล็กๆของเด็กชายทำให้หัวใจเขาลึกลงไปอีก ทีไม่พูดอะไรเพิ่มเติม แค่ยิ้มให้เขาอย่างเข้าใจ เหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เขาทำและพูดในวันนี้มันถูกต้องแล้ว เขามองไปที่สนามหญ้า เห็นเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ในใจเขากลับรู้สึกถึงความสงบ เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขานั่งลงข้างๆที ทั้งสองเงียบอยู่พักหนึ่ง แล้วเขาก็ถามขึ้นมา วันนี้เราไปไหนกันดี ทีคิดสักพัก ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่มีความสุข ไปห้องสมุดครับ เขาหัวเราะเบาๆ ห้องสมุด ดูเหมือนเราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ดี ทียิ้มกว้าง แล้วเขาทั้งสองก็ลุกขึ้น เดินไปยังห้องสมุดของโรงเรียน ระหว่างทาง เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นขึ้นในตัวเขา ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป แต่ยังเป็นการเติบโตที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัส ในห้องสมุดทีเดินไปยังชั้นหนังสือ เลือกหนังสือเล่มหนึ่ง แล้วเดินมานั่งข้างเขา พ่อครับ ตอนนี้เราสามารถอ่านหนังสือด้วยกันได้ไหม ทีถามด้วยน้ำเสียงที่น่ารัก เขามองเด็กชายด้วยความรักที่ไม่เคยมีมาก่อน แน่นอน เราจะอ่านไปด้วยกัน เขาหยิบหนังสือเล่มเดียวกันขึ้นมา และเปิดมันร่วมกัน ท่ามกลางความเงียบในห้องสมุด พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางใหม่ เดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การเยียวยา และการรักกันอย่างแท้จริง เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เขาก็รู้ว่าเขาพร้อมที่จะเผชิญมันไปกับที และไม่ปล่อยมือจากเขาอีก เขาสามารถเป็นพ่อได้ และเขาจะทำให้ดีที่สุด เพื่อเด็กชายคนนี้ ที่ทำให้เขากลับมามองเห็นสิ่งสำคัญในชีวิตอีกครั้งวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับทีค่อยๆเติบโตขึ้น ทุกๆวันพวกเขาใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการเดินเล่นในสวน หรือแม้กระทั่งการนั่งพูดคุยในช่วงเย็น เขาค่อยๆเรียนรู้ที่จะเป็นพ่อ และทีก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นลูก ในขณะที่ความเข้าใจและความรักเกิดขึ้นในทุกๆ ช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกัน ทุกครั้งที่เขามองที เขารู้ว่าเขากำลังมองเห็นอนาคต อนาคตที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จนกระทั่งตอนนี้ อนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ เขาหยุดยืนตรงระเบียงบ้าน มองออกไปที่ท้องฟ้ายามเย็น แล้วมองลงไปยังทีที่กำลังเล่นอยู่กับเพื่อนๆในสนามหญ้า เขายิ้มอย่างมีความสุข รู้สึกถึงการเติมเต็มในใจ ที่เขาเคยสูญเสียไปนานแล้ว พ่อ มาดูนี้สิ ทีตะโกนเรียกจากสนาม เขาหันไปมอง และเห็นทีวิ่งเข้ามาด้วยรอยยิ้มที่สดใส เขาหัวเราะเบาๆ แล้วยิ้มตอบกลับไป เอาเลย เดี๋ยวพ่อไปดู เขาก้าวไปข้างหน้า ไปหาที พร้อมกับความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การเป็นพ่อที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเป็น การเป็นพ่อที่เต็มไปด้วยความรักที่แท้จริง ในที่สุด เขาก็ได้พบสิ่งที่เขาค้นหามาตลอดชีวิต มันไม่ใช่ความสำเร็จในธุรกิจ ไม่ใช่การยอมรับจากผู้คน แต่มันคือความรักและการเป็นครอบครัวที่แท้จริง เมื่อเขานั่งลงข้างๆที ทั้งสองนั่งเงียบๆ มองดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไป ในขณะนั้น เขารู้ว่าเขาไม่เคยต้องการอะไรอีกแล้ว เพียงแค่การเดินทางในเส้นทางนี้ กับที และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินไปข้างหน้า ด้วยกัน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาได้เป็นพ่อ และพร้อมที่จะเป็นทุกสิ่งที่ทีต้องการ เรื่องราวของเขา และที จึงเริ่มต้นในวันนี้ และจะดำเนินไปจนถึงวันข้างหน้า ไม่รู้จบ